พ่อพ่อไอ้เนี่ยเนี่ยมันกินหรือเปล่าน่ะ โอ้ดึงอย่างยืดเลยตูดนึกว่ามันพันกัน
อุ้ย ปลานิลปลานิล ไซส์โอเคอยู่ครับ อืม เอาก่อนเอาก่อนปลานิล
นึกว่ามันพันกันไม่ได้บอก เธอดูในเอ็นนี่ดิ โค้งเลย
ปลาอะไรไม่รู้ มีปลาตะเพียน <laughs> กินพร้อมกัน ตะเพียนกับปลานิลครับ โอ้ย เอาเป็นแพ็คเลยเว้ย ตะเพียนไซส์ทอดครับหางแดงกับตะเพียนขาว แดดเดียวครับ ตีไปเมื่อกี้มันจะกินแป๊บเดียวก็กิน ครับผม ก็น่าจะมี สามสิบได้นะประตู มีสามสิบได้ฮะ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนานาทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี มือเก่าฟิชชิ่งนะฮะนพรนะครับก็วันนี้มาลงหมายคลองเปรมอีกครั้งครับ หมายดังๆก็มาสายฮะเต็มไม่หมดครับผมหมายคลิปก่อนที่ไปลงตรงแถวเลย อ่าครัวนาเนาะครัวนาริมคลองมั้งก็ นานๆนั่งกันเบียดเลยฮะ มาคันนี้ทีหนึ่ง ก็ดึงแรงฮะไม่รู้น่าจะเป็นปลาตะเพียนมั้ง หมายที่ผมมาลงก็เป็นหมายเดี๋ยวจะให้ดูครับเป็นตรงข้ามกับบ้านใหญ่ก็เลยครัวริมนามาเยอะแล้วก็ยังไม่ถึงหมายบ้านส้มนะฮะอยู่เลยครัวริมนามาพอสมควร ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงสี่สิบนาทีมาลงคันได้ประมาณสักสิบนาทีฮะเพิ่งลงชุดแรกยังไม่มีผลงานนะครับ อากาศก็ร้อนมากครับวันนี้ไม่น่าจะมีฝนหรอกร้อนเปรี้ยงเลยร้อนแต่เช้าเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูผลงานฮะกับนี่ครับ ครับผม เหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งฮะ สองกิโลครึ่งนะฮะหนึ่งร้อยบาทมีขายที่ร้านตะวัน รังสิตกับร้านริมคลองสามนะฮะร้านพี่แดงริมคลองสามเลยปั๊มปตทมันที่หนึ่งต้นๆฝั่ง อ่าอยู่คนละฝั่งกับธัญญาฮะร้านริมคลองสามนะนะน่าจะรู้ลอง search เข้าไปใน Google Map ก็ได้ฮะจะขึ้นนะฮะร้านริมคลองสามกับร้านตะวันฟิชชิ่งนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเหยื่อถุงเล็กฮะหนึ่งกิโลห้าสิบบาทอันนี้สองกิโลครึ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ฝากผลงานวันนี้ไม่รู้จะแห้วหรือเปล่า <laughs> ดูมันเงียบๆแปลกๆไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยมีนานามาตกกันด้วย อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ครับอ่ะประตู ครับผมก็จะไม่ได้กินข้าวเช้าฮะเนี่ยก็มีกับข้าวมาบางส่วน อ่าด้านหน้าผมก็จะมีบ้านหลังใหญ่ไงครับ รั้วสีเทานะตรงข้ามบ้านหลังใหญ่เลยครับ แล้วก็สุดสุดของหมายผมตกจะมีเป็นเขาทำเป็นราวเหล็กฮะไม่ให้รถจอดฮะยาวไปถึงนู้นก่อนถึง ก่อนถึงอ่าครัวนาริมคลองนะฮะ นะฮะแล้วก็ที่ผมลงก็ประมาณนี้ครับเนี่ย จะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งครับ นี่ครับ นู้นบ้านหลังใหญ่นะฮะ หลังสีเทาประตูสีดำครับ รถก็เอ้ยแม่แม่คันเล็ก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ปุ๊บ อ่ะ ไม่อยู่หรอมั้งมัน มันก็กินตอนเราเผลอเนี่ยฮะ กินสองคันนะวะมันไม่ไม่ได้ตั้งใจวัดนะครับ เพิ่งลงไป น่าจะเป็นปลาตะเพียน อยู่ปะ ไม่อยู่ <laughs> สองคันอ่า นะครับก็ ตรงนี้ก็ตกลงได้นะ แต่เนี่ยฮะตรงนี้ก็ลงได้ครับ ตรงข้ามก็จะมีเหมือนทุ่งนามีกระต๊อบอยู่ เนี่ย รถก็จอดประมาณนี้ครับ ตรงข้ามบ้านหลังใหญ่ฮะง่ายๆเลยเดี๋ยวปักหมุดไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ครับผม ก็เหมือนเดิมฮะตะกร้อที่ใช้ก็ตะกร้อรีเวทสองเซนครึ่งสามเซนฮะตะขอชิโน่ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปดครับ ปั้นประมาณนี้ฮะ เข้าไข่ฟองฟองไข่ไก่เล็กนะฮะ ลูกมะนาวเล็กนะครับ ผมใช้แต่เม็ดโฟมนะฮะ เม็ดโฟมล้วนๆครับไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย ครับ ผมว่า ไอ้สองตัวที่หลุดน่าจะตะเพียนเนี่ยนะครับไอ้นี้โอ้ยได้ไหม กินไม่ดี ใส่ก็พอไหวฮะไซส์ทอดกรอบฮะสามนิ้ว ไอ้ ที่ชอบเหยื่อเหนียวนะฮะก็คือตีเหยื่อไปแล้วกลัวมันจะละลายง่ายนะฮะ ผสมน้ำที่หมายครับเนี่ยผมไว้นานแล้วนะ น่าจะประมาณสักยี่สิบนาทีก็ยังเป็นก้อนอยู่ ไม่ต้องเพิ่มอะไรครับ อาจจะเพิ่มขนมปังปั่นสักครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลต่อหนึ่งถุงหนึ่งกิโลนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งเราไม่ต้องเพิ่มครับ ตะเพียน ตะเพียนไป
นั่นนั่นเอาอีกแล้วพ่อพ่อพ่อ ไม่ทัน
เอ้า ตะเพียนอย่างเดียวนี่ ปันนี้ไปไหนหมดไม่รู้ครับ ลื่นดีจัง ก็กินเรื่อยๆครับปลาขึ้นดีนะครับ ปลาสวายน่าจะเป็นปลาสวายเล็ก ปลาสวายปลาตะเพียนนี่แหละ แต่ปลานิลยังไม่เจอครับมีปลาตะเพียนไซส์เมื่อกี้ก็สวยอยู่ประมาณสี่นิ้ว ตอดแบบเบาๆแปลกๆครับ ปลานิลน้อยปลานิลน้อย นิลน้อยครับ ปลานิลรู้สึกจะแต้มสองมั้งสองหรือสามผมไม่มั่นใจ บางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายครับ
พ่อพ่อไอ้นี่เนี่ยมันกินหรือเปล่าน่ะ โอ้ดึงอย่างยืดเลยตูดนึกว่ามันพันกัน
ปลานิลปลานิล ไซส์โอเคอยู่ครับ อืม เอาก่อนเอาก่อนปลานิล
นี่ว่ามันพันกันไม่ได้บอกเธอดูในเอ็นนี่ดิ โค้งเลย
นี่ปลาอะไรไม่รู้ มีปลาตะเพียน <laughs> กินพร้อมกัน ตะเพียนกับปลานิลครับ แดดเดียวครับ ตีไปเมื่อกี้มันจะกินแป๊บเดียวก็กิน
นี่นี่จ้า
โอ้ยโอ้ย โอ้ย รู้ว่าอยู่ ตัวแค่นี้เอง ดึงสักคันโอ้โห ดิกเอาตักเลย ยังเป็นไซส์แดดเดียวอยู่ครับ หมายที่ผมมาตกนี่ก็คือ ปลากินห่างนะฮะยอมยอมว่าปลากินห่างนะนะที่มาด้านหน้าด้านหลังผมเนี่ย ก็คือมา ย้ายออกแล้วก็คนใหม่มาปลาไม่กินก็ย้ายออกไปเรื่อยๆส่วนมากจะเป็นมอไซค์นะครับ แต่อุ้ยแต่ผมสู้ครับ สู้ไปเรื่อยๆครับ ปลานิลอีกครับ อ่า เนี่ยก็ยังเป็นไซส์เดิมๆฮะสามนิ้ว ประมาณสามนิ้วครับ ครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงเลยฮะ ปลาก็ยังกินถือว่ากิน ไม่เงียบอะฮะแต่มันอาจจะไม่มีไซส์เท่าไหร่ฮะเป็นไซส์ปลาเกลือนะครับ แต่ก็ นาๆที่เขาย้ายไปอาจจะไม่สู้ฮะอาจจะปลาอาจจะยังไม่เข้าเท่าไหร่ ก็ช่วงไม่เข้าเราอาจจะตีอัดหน่อยตีอัดเหยื่อหน่อยมันก็อาจจะกินห่างแต่ก็ไม่เหงาครับผมถือว่าไม่เหงา บางช็อตผมก็ไม่ได้ถ่ายนะฮะเมื่อกี้คุยเรื่องงานอยู่ก็ได้ประมาณสี่ห้าแต้มติดต่อกันเลย ไอ้เวลาเราตั้งกล้องปลาก็ไม่กินเวลา คุยเรื่องงานก็กินดีเหลือเกินนะฮะ ก็โอเคติดตามไปเรื่อยๆครับผมน่าจะกลับกันช่วงเย็นๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นหมายใกล้บ้าน แล้วก็ไม่ได้เครียดเรื่องปลาเท่าไหร่นะครับก็ถือว่ามาแนะนำเรื่องเหยื่อให้ให้นานาทราบเลยว่าเหยื่อมือเก่านะฮะ สามารถผสมน้ำที่หมายตกได้เลยเริ่มเพิ่มขนมปังปั่นนะฮะ หนึ่งกิโลเพิ่มได้หนึ่งกิโลเลยฮะหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับผม เหยื่อจะได้เหนียวแล้วก็แตกตัวง่ายขึ้นนะฮะแต่ถ้าไม่ผสมอะไรก็ได้ครับผมอันนี้ผมไม่ได้ผสมอะไรนะก็คือตกได้เลยนะครับมีขายที่ร้านน้าต๋องนะครับใกล้ๆเลยคลองเปรมนะฮะซื้อเหยื่อน้าต๋องเสร็จก็หาเลาะคลองเปรมไม่เรื่อยผมว่ากินทุกหมาย แต่หมายที่อาจจะกินจัดก็เป็นหมายดังๆอาจจะเป็นบ้านส้ม ตรงประปาหรืออาจจะเป็น ต้นตาลเซเว่นใหม่อะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันก็กินเรื่อยๆแล้วก็ครัวนาริมคลองเนี่ยฮะตรงนั้นก็เริ่มจัดแล้วเพราะว่าที่ผมผ่านมาไม่มีที่ลงเลยนะฮะ โอเคฮะประมาณนี้ครับผม ถือว่าปลามันอ่อนไหมล่ะ ตั้งกล้องไม่กินอ่ะ เวลาไม่ตั้งไม่อย่างเดี๋ยวคันนี้อ่ะได้สี่ห้าแต้มอะไรเงี้ย
โอนเผื่อส้มตำพี่โอ๋งสักครกหน่อยเด้อ
ไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวว่าข้าอาจจะต้องไปซื้อเอง
นี่ให้โทรบอกอยากกินส้มตำ ไม่มีส้มตำ
อืมยังไม่รู้เหมือนกัน บางทีก็เกรงใจมันเหมือนกัน
มะละกอที่บ้านมีอยู่แต่ไม่มีมะเขือเทศไงถ้ามันจะมาก็ตำ
มันจะมาอะไรมันลูกมันยังมันเอามอไซค์มา
อะไรนะ
มันจะเอาเมียมาทำไม
เอาเผื่อมันเมียมันอยากลง
มันลองอะไรร้อนก็ร้อนมันไม่ใช่หมายที่น่านั่งนี่ ไอ้กาแฟมาลิ้นห้อยมันจะไปนั่งยังไงร่มก็จริงแต่มันก็ มันร้อนมันไม่เหมือนอย่างเราได้อยู่
น้อยกับภูตีมันมาเกิดสงสารมัน
โอ้ยตีมันก็ไม่ตายหรอก
รู้มันไม่ตาย
สงสารเนี่ยทำไงได้ก็ต้องให้มันอยู่ให้ได้ คนเรารักกันไม่รักไม่เท่ากัน
มันก็รักรักเขาจังไงกาแฟน่ะเวลาเขามามันก็เออ
ไอ้ข้านี่ รักทุกตัว แต่เวลาเป็นอะไรมาข้าก็ตีเหมือนกัน กาแฟข้ายังตีเลย คือเราไม่ได้แยกแยะ ไหนผิดก็ต้องตีแต่ไม่ได้ตีจนโอ้โห แต่วันนั้นไอ้เธอนะครับตีมากขยั่วมึงแม่งหลานตื่นเนี่ยฮะ ดีกูไม่ถ่ายคลิปให้มึงดูว่าเป็นไง กูรักหลานมากกว่าหมาอยู่แล้วหมาคือหมาหลานคือหลาน นอนไม่ทันไรแม่งอ่ะ
กลางคืนนอนอ่ะชอบเอาหัวมาเกยที่นอนตกกับหมอนหัวตกกับหมอน
เห็นแล้วบางทีขามันอยู่บนหัวเธอนู่น
เออ
วันนั้นข้าดูไอ้ห่าขามันอยู่บนหัวหมอนเธอเลย
เมื่อเช้าเหมือนกันเมื่อเช้านี่ก็
แต่แต่แต่เธอรู้ตื่นแล้วนะ
เออเมื่อเช้านี่ก็เอาขาเกยหัวเกยหมอนกู ตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่เว้ยสู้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  โอ้ โห
ก็ถือว่าโอเคอยู่ขนาดนี้
แต่เขาตกริมนะเขาเขาไม่ได้ปลาไปตรงกลางของเรา
หลิวหลิว ไอ้นั้นไอ้นั้นหลิวน่ะ ชิงหลิวน่ะไม่ใช่หน้าดินนะเขาจะไปตกกลางได้ไงชิงหลิวมันก็ มันก็ต้องโยนอย่างนี้แหละจะไปโยนไหนอ่ะ อ้าวปลานิลครับ ก็โอเคอยู่อุ้ย มีไซส์มาตรฐานเนี่ยผมว่านะไซส์ขนาดนี้ ใหญ่กว่านี้ก็หายากแล้วครับแล้วแต่จังหวะนะครับ ครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงสี่สิบนาทีนะฮะก็ ผมไม่ได้ถ่ายช็อตประมาณสัก ร่วมๆชั่วโมงฮะแบตมันหมดครับเพิ่งชาร์จได้นะเดี๋ยวนี้ผมเตรียมแบตเตอรี่ก้อนเล็กมาด้วย ก็ปลาช่วงที่ไม่ได้ถ่ายถือว่ากินดีเลยครับน่าน่าจะได้ประมาณสักสิบแต้มได้ครับปลานิลปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็ตอนนี้บรรยากาศเหมือนฝนจะมานะครับครึ้มๆลมแรงด้วย ช่วงเช้าแดดดีครับแต่ปลาก็ถือว่ายังกินจัดไหมมันก็แล้วแต่บางช่วงครับบางช่วงเข้ากินติดต่อกันสามแต้มสี่แต้มสองคันสามคันสองตัวก็มีคันหนึ่งได้สองตัวก็มีนะฮะแล้วแต่จังหวะนะครับ ตามลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผมกับเหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งนะฮะมีขายที่ร้านน้าต๋อง ติดกับบริษัทเวิร์กพอยต์ร้านตะวันฟิชชิ่งนะฮะร้านตลาดพระลูก ร้านริมคลองสามแล้วก็ร้านมออีเทิลรุ่งเจริญนะฮะหน้ามออีเทิลคลองห้านะครับประมาณนี้ครับผม ไส้แดดเดียวครับ ดึงหลายรอบแล้วเอาไม่อยู่ ไซส์มาตรฐาน ตีดัง
มันไม่ดับไอ้ตรงนี้ก็บุญแล้วไอ้ฝนเนี่ย อะไรวะ ถ้าอันเนี้ยถ้าอันเนี้ยไม่อยู่นะเดี๋ยว
บอกง่ายเลย
เออ
คันนี้ไม่อยู่ครับ
ถ้าไอ้คันเนี้ยไม่อยู่ก็ไม่รู้จะพูดไงเนี่ย
นี่ <laughs> ไอ้คันเมื่อกี้ไม่อยู่ อืมไซส์สวยไซส์ไซส์โอเคอ่ะ ใส่แดดเดียวครับ วันนี้เอากลับหมดครับ ถ้าแต้มเล็กเกินไปก็ปล่อยฮะอันนี้พอได้ครับ
หาไม่รู้
โอ้ สวยครับ นี่ไซส์นี้ไซส์นี้โอเคอยู่ครับ กำลังนั่งคุยกับป้าตู่โอ้โห สารพัดเรื่อง <laughs> โอเคครับผม สายคลองไซส์ขนาดนี้ก็โอ้ถือว่าโอเคแล้วแหละ เฮ้ย อย่าลงนะ
ผ้าผ้า
ครับตอนนี้ก็เกือบจะสี่โมงเย็นแล้วนะครับ ไอ้ตรงที่ผมตกอ่ะฝนยังไม่ตกฮะแต่ที่ไวท์เฮาส์หรือทางบอกกัปตันเนี่ยฝนตกแรงมากครับมันมันมันมืดมาทางนี้เมื่อกี้โทรไปถามลูกชายที่บ้าน ดูกล้องนะฮะตกแล้ว ก็ปลาก็กินเรื่อยๆฮะ ถือว่าไม่จัดแต่ก็ไม่เหงาฮะก็วันนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับหมายเนี่ยฮะหมายที่ไม่ค่อยได้มาตกหมายไม่ดังด้วยหมายนี้ก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงมานับแต้มกันครับ เอาครับพอดี น้าใจนะฮะก็ลง
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
มาลงก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่น้าใจจะกลับก็เลย มาเจอผมในไม่นัดหมายนะก็โอเคฮะก็ถือว่านานๆเราไม่เคยเจอน้าใจเลยครั้งแรกนะฮะ
ครั้งแรก
ช่องอะไรนะน้าใจ
ทีมงานหากินหมานครับ
ทีมงานหากินหมานี่พี่อำนาจครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับผมฝากช่องน้าใจด้วยทีมงานหากินหมานะครับกดไลค์กดแชร์น้าใจหน่อย
ครับผม ฝากเอฟ
ก็เป็นสาย
ซี ของน้าพรด้วยครับ
นี่แหละครับสายคลองสายอะไรด้วยกันนะ เจอไหนก็ทักทายกันครับผม วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะได้คลิปอยู่มั้ง
โอเคได้อยู่ได้อยู่
แต่ก็กินห่างนะฮะ
ประมาณเดียวกับของน้าพรนี่แหละแต่มาตั้งแต่เช้าตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบมาลงอ่ะ แล้วก็ลากยาวเลยจนถึงบ่ายสามนี่แหละ
อ่าโอเคก็ดีใจฮะที่ได้เจอพี่อำนาจแล้วก็น้าใจด้วย
ผมนั่งดูเห็นน้าพรแกลงเฟซ
ก็
หมายที่ผมเคยมาลงไงผม เออวิ่งวิ่งมาก็เลยจำได้
จำได้ใช่ไหม
แวะทักทายซะหน่อยครั้งแรก
บางทีมันก็แปลกนะบางทีกลุ่มตกปลามันถามว่ากว้างมันก็มันก็เหมือนกับมันแคบนะเราลงเฟซลงอะไรก็ใครจำสถานที่ได้ก็จะแวะมาหากันนะฮะ
ครับผม
โอเคก็อีกสักครั้งฮะ ช่อง
ทีมงานหากินหมานครับ
ทีมงานหากินหมาน
ฝากด้วยครับ
นาใจครับโอเคครับผม ครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสิบนาทีนะฮะก็พอแล้วครับผม เมื่อกี้มีต่อไปคันหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ตัวนะฮะเดี๋ยวทยอยเก็บคันนะฮะอย่ามานับแต้มมันครับผม ก็เป็นไซส์ปลาเกลือครับ ครับผม ก็น่าจะมี สามสิบได้นะประตู มีสามสิบได้ฮะ ก็ถือว่า โอเคฮะสำหรับหมายที่ไม่ค่อยได้มาบ่อยนะครับ แล้วก็ ช่วงบ่ายๆก็ไม่ได้ไม่ได้มาตั้งใจตกเท่าไหร่แต่ปล่อยทิ้งไปเรื่อยเปื่อยนะฮะมานั่งพักผ่อนพาประตูมาพักผ่อนครับ เดี๋ยวก็พิกัดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอหมายใหม่ๆแต่ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นหมายใกล้ๆบ้านนะฮะ คลองเปบ้างอะไรบ้างไปสายคลองฮะเพราะว่าชอบตกสายคลอง นี่กินแล้วอ่ะเดี๋ยวแต้มนี้ก่อน ใส่ปลาเกลือใส่ปลาเกลือ อ่าโอเคก็ถือว่ามีแต้มหนึ่งนะฮะ สายบ่อเหมาสาย